แม่ทัพก็ได้ตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยกองพันทหารราบผสม กองพลทหารราบที่ 6 เพื่อพัฒนาขีดความสามารถให้กับกำลังพลที่เข้าร่วมการฝึก พัฒนาการฝึกของหน่วย เพื่อให้เกิดความพร้อมสูงสุดนะครับ สามารถรองรับสถานการณ์หรือภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้น ที่สนามฝึกทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่ 2 อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาพลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่ 2 และคณะเดินทางมาตรวจเยี่ยมการฝึกการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง การฝึกหน่วยกองพันทหารราบผสม กองพลทหารราบที่ 6 ประจำปี 2567 ซึ่งการฝึกในครั้งนี้ได้มีการฝึกการส่งกำลังบำรุง เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติในพื้นที่ส่วนหน้าตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกควบคู่ไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นการบูรณาการด้านการฝึกเป็นหน่วยกองพันในรูปแบบการฝึก รูปแบบกองพันทหารราบผสม เพื่อให้หน่วยดำเนินกลยุทธ์กับหน่วยประกอบกำลัง สามารถปฏิบัติตามระบบปฏิบัติการสนามรบทั้ง 7 ระบบ สามารถปฏิบัติการร่วมกัน และก็มีความประสานสอดคล้องของผู้บังคับหน่วยและผู้เข้ารับการฝึก เพื่อพัฒนาขีดความสามารถให้กับกำลังพลที่เข้าร่วมการฝึก ได้นำองค์ความรู้ในการฝึกนั้นไปพัฒนาการฝึกของหน่วย เพื่อให้เกิดความพร้อมสูงสุด สามารถรองรับสถานการณ์หรือว่าภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตครับ